คลิปนี้แอดพาเพื่อนๆไปหวีเต้าลิสกันต่อสำหรับโมเมนต์ที่มาไลฟ์ Bubble นะคะ ยังมีกิมมิคที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเรียกได้ว่าสร้างตำนานไม่หยุดพักเลยล่ะค่ะน้องลิซ่าลิซ่าสร้างตำนานนักเตะรองเท้าในตำนานตำนานเจกันกับแม่ตานีตำนานเค้กไข่มุกในความมืดตำนานปูหนีบหน้าตายเลมอนเนดในตำนานกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายตำนานเซเรบกระโปรงกลับด้านตำนานกางเกงสาวปริล่าสุดที่งาน เอฟ วัน แล้วก็ยังเดินหน้าสร้างตำนานไม่รู้จบค่ะเพราะงั้นจะมา number one เหมือนกันบ่ได้แต่ว่าในบางคลิปนะคะที่แบบว่าน้องลิซ่าเต้นประกอบเพลงนี่ค่ะเพื่อนๆแอดขออนุญาตเอาเสียงออกนะคะไม่เนื่องด้วยลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะก็จะได้เห็นน้องลิซ่าเต้นเดี๋ยวจับประกอบเพลงให้นะคะอันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าไม่อยากติดลิขสิทธิ์ค่ะก็เลยมีการลบเสียงพื้นหลังออกไปนะคะที่น้องลิซ่ามีการเปิดเพลงคลอๆประมาณนี้ในบ้านนะคะในไลฟ์นะคะน้องลิซ่ามีการพูดถึงตอนที่ไปชมโชว์ของแม่อเดลนั่นเองนะน้องก็บอกว่าฉันไปโชว์ของอเดลมาฉันเกือบจะร้องไห้ฉันรู้สึก touch มากตอนที่เธอร้องเพลง When We Were Young นะคะเมื่อเรายังเด็กตอนที่รูปโรยลงมาฉันเก็บไป สี่ถึงห้า รูปเลยค่ะแบบโอ้ฉันต้องเก็บมันสนุกมากเลยทั้ง production และก็ทุกอย่างประทับใจมากฉันดีใจมากที่ได้ไปดูโชว์ของเธอและมันเป็นสองโชว์สุดท้ายฉันโชคดีมากที่ไปที่นั่นค่ะก็คือน้องลิซ่าเนี่ยมีการเก็บรูปภาพแม่อเดลนะคะมีการลง story ด้วยเนาะจากนั้นเนี่ยค่ะพอน้องลิซ่าพูดถึงโชว์ของแม่อเดลนะคะใน Bubble Live พี่อลิสก็เลยเปิดเพลงที่แอดกล่าวไปขึ้นมาค่ะน้องก็อินสุดๆไปเลย
You in this life, kiss. It's the last time that we met.
อันนี้นะคะน้องลิซ่าพูดถึงคอนเสิร์ตแม่อเดลค่ะน้องบอกว่า oh my god เซตนี้มัน crazy สุดๆมีฝนลงมาแบบมีน้ำไหลลงมาแล้วก็มีไฟขึ้นมาฉันแบบว้าวมันเจ๋งมากเลยค่ะใช่อันนี้แอดได้ดูตัวอย่างเนาะคอนเสิร์ตแม่อเดลนะคะบางทีก็แบบมีหิมงหิมะอะไรแบบนี้เพื่อนๆเขาจัดฉากประกอบได้เลิศมากๆเลยแล้วก็สมจริงสุดๆเลยนะคะ
Set fire to rain. Oh my god. This set was crazy. Like, it was a rain, like water dropping, and it's like fire. I was like, wow. It was so cool.
อันนี้ค่ะจังหวะที่น้องลิซ่าร้องเพลง When We Were Young นะคะของแม่อเดลนั่นเองแล้วก็อินสุดๆไปเลย
In this life, kiss. It's the last time that we met.
ต่อมาค่ะอันนี้นะคะตลกในสายเลือดจริงๆคอมเมนต์นี่ค่ะคอมเมนต์ของแฟนคลับบอกว่ารอชม The White Lotus แทบไม่ไหวแล้วและน้องลิซ่าก็มีการยกนิ้วแบบนี้ค่ะบอกว่าฉันด้วยค่ะฉันก็รอชม The White Lotus แทบไม่ไหวแล้วเหมือนกันฉันบอกอะไรมากไม่ได้แต่ยกนิ้วค่ะยกนิ้วยกนิ้วแล้วก็ทำท่าอย่างในคลิปนะคะตัวตึงมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะตอนที่น้องลิซ่านะคะ มีการเมาส์เรื่องนิตยสารเนาะก็คือน้องเก็บไปที่ระลึกไว้ทั้ง Vogue นะคะ Vogue ญี่ปุ่นเลิศมากๆค่ะ แล้วก็ที่จริงน้องน่าจะมีหลายเล่มเนี่ยเพื่อนๆเวลาถ่ายนิตยสารก็จะแบบเก็บเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับเจ้าตัวเองน่ารักมากๆ
Uh, Japan.
อันนี้นะคะน้องลิซ่าอ่านคอมเมนต์ของแม่แม่แฟนคลับค่ะแฟนคลับบอกว่าสัญญาว่าจะมาสามวันลิซ่าก็คือ react นี้ค่ะแล้วก็เดินออกล่องไป
สัญญาว่าจะมาสามวันใช่ไหม
จังหวะนี้จ้าระหว่างที่เจ้าบราวนี่นะคะอยู่ในเตาอบค่ะทุกคนลูกสาวก็เซลฟี่ด้วยแล้วหนึ่งนะคะปลื้มอกปลื้มใจซึ่งครัวของน้องลิซ่าที่ แอล เอ นะคะก็คือครัวนี้เลยค่ะอันนี้เป็นภาพแบบมุมกว้างนะคะจะได้เห็นเตาอบเตาเดียวกันเลยแบบเลิศมาก ซึ่งน้องลิซ่าค่ะมีการพูดถึงงาน เอฟ วัน นะคะแปลแบบเต็มๆก็คือลิซ่าเล่านะคะบอกว่าฉัน fitting ชุดกับ Ferrari ชุดที่ออกมาคือเสื้อไหมสีส้มกับกางเกงหนังสีน้ำตาลค่ะทุกอย่างออกมาดูดีมากเลยค่ะแล้วตอนที่ฉันกำลังจะออกไปงานในนาทีสุดท้ายฉันกลับเข้าห้องไปเอารองเท้าตอนที่ก้มลงไปหยิบรองเท้ากางเกงฉันปริค่ะฉันช็อกมากฉันแบบฉันเลยโทรหาอลิสค่ะอันนี้อยากรู้ไหมเกิดเรื่องอะไรที่ไม่น่าเชื่อขึ้นกับฉันไหมอลิสก็แบบ no เกิดอะไรขึ้นฉันก็เลยบอกไปว่าฉันไม่มีกางเกงใส่อีกต่อไปแล้วฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงฉันรู้สึกเลยฉันแบบ oh no ก็เลยจบด้วยการใส่กางเกงยีนของตัวเองไปสนามแข่งค่ะแล้วก็น้องก็บอกว่าชุดออกมาดีมากเลยค่ะ perfect แต่ฉันก็เศร้านิดหน่อยเพราะว่ากางเกงหนังมันเป็น complete look ฉันก็เลยแบบถ้าฉันระวังมากกว่านี้ตอนที่พยายามก้มลงไปมันคงไม่เกิดขึ้นแต่มันโอเคค่ะนี่ก็คือ ที เอ็ม ไอ ของฉันและ เอฟ วัน Race ก็สนุกมากค่ะฉันได้มีประสบการณ์ที่ดีกับทีม Ferrari สนุกมากเลยค่ะแต่หนาวและลมแรงมากเลยดีแล้วค่ะที่น้องลิซ่าไม่ใส่ไปนะคะเพราะว่ากลัวจะไปปริในงานนะสิลูกสาวเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลยก็ปริได้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ
Okay, so I, I did fittings with uh, Ferrari clothes, and um, so the outfit was the the yellow, no, I mean the orange knit and the leather pants, like brown leather pants. And then I did fittings. Everything was good. And then I was about to go out, so I was getting ready and I'm about, about to go out, like last minute. So I went back to my room to get my shoes. And while I was like <laughs> going down to get my shoes, the pants cracked. <laughs> Ripped. Sorry. My pants ripped. And I was so shocked. I was like, uh. So I <laughs> called Alice. I'm like, Oni, there's like, do you wanna know like unbelievable, like, it just happened to me? And she was like, no, what is it? I was like, okay, I don't have pants to wear anymore. Like, I don't, I don't know <laughs> what to do. <laughs> I was like, I feel naked. I'm like, oh no. So I ended up wearing my own jeans <laughs> to the race. Yeah.
ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ยังเล่าในไลฟ์ว่าน้องสนุกมากนะคะกับงานแฟนมิทติ้งที่เอเชีย แล้วก็ส่วนที่น้องชอบที่สุดก็คือพรมแดงค่ะ red carpet ลิซ่ารู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับพวกเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็สนุกกับมันมากจริงๆ เพื่อนๆดูจังหวะนี้ค่ะ ลูกสาวอินมากกับเพลงแม่ Adele นะคะ แล้วก็เต้นด้วยท่านี้เนี่ยพร้อมกับเอาตุ๊กตาต่างๆ มาตั้งอยู่ด้านหน้าคือ enjoy มาก Set fire to the rain <laughs> แบบอินมาก
Set fire to rain. Oh my. This set was crazy. Like, it was a rain, like water dropping, and it's like fire. I was like, wow. It was so cool.
ตอนนี้ค่ะก็เต้นอีกแล้ว เออ ดุกดิกดุกดิกไม่หยุดนะคะ เต้าลิส
Um, I just finished.
จังหวะนี้ค่ะก็คือทำบราวนี่เสร็จสมบูรณ์แล้วซึ่งตอนที่น้องลิซ่าไลฟ์นะคะ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะ ก็นำบราวนี่นะคะ มาตัดตัดและก็ดมดม แล้วก็ยืนกินกันกับพี่อลิสนะคะเรียกได้ว่าออกมา perfect กินได้อร่อยฉ่ำ
응. 흑백 요리사처럼. 눈 가려줘? 주세요. 왜 아무것도 반응이 없지?
I want to explain. You have to explain.
Mm.
So how how is it? My first brownie.
Wow. This is so good.
Really?
Mm.
Is this normal?
꿀다.
Okay. This is normal, right? Okay, guys, look at the texture.
음.
뜨거워? 뜨거워. <laughs> 나 너무 잘 알아. Okay. Good. And then gotta wait for a little bit. No? Nice. Okay. 언니 잘, 언니 잘해? 이렇게 빼는 거. Do you know how to do this?
Yeah. You know how to do that?
I know, but I always like 흘려.
아, 진짜?
Yeah.
그리고 약간 이렇게 올라오지?
이건가? 이쪽 있고.
Okay, yeah, okay. Good, good.
Oh.
Nice.
Ouch.
Yes. 괜찮아?
Ouch. Good, good, good.
어. 이렇게. 어, 히팅.
Thank you.
ดังนั้นนี่ก็คือโมเมนต์เพิ่มเติมนะคะแม่ๆนะ ต่อมาค่ะแอดจะแนบในส่วนที่แอดได้เล่าไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ได้นำเสนอในคลิปเป็นอีก part หนึ่งนั่นเองนะคะ แนบเข้าไปในคลิปนี้นิดนึงนะจ๊ะแม่ๆเผื่อว่าใครจะตกหล่นไม่ได้ไปชมคลิปที่แอดนำเสนอก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งความฮานี่นะคะก็คือเริ่มตั้งแต่เปิดคลิปแรกๆเลยน้องถามว่าเตาอบยังไงนั่นเองนะ โอ้ยมันจะเป็นบราวนี่ได้ไหมคะ สุดท้ายก็ทำได้นะคะ
That's the big problem. <laughs> And um, uh,
I'm preheating it.
oh, so she's on it. Thank you.
จังหวะนี้ค่ะน้องอ่านคอมเมนต์ค่ะแฟนคลับเนี่ยพิมพ์ไทยเนี่ยบอกว่าสัญญาว่าจะมาสามวันใช่ไหมแล้วก็ดูหน้าดูตาสีเด็กแสบเดินออกจากกล้องเลยนะคะอันนี้นะคะน้องลิซ่าก็คือนี่คือบ้านของฉันนะทุกคน <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งของเครื่องใช้ของน้องลิซ่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะเนี่ย
Uh,
Right here.
Oh. By the way, this is my house, guys, but I still don't know don't know where my stuff is. <laughs> So, <laughs> oil, okay? Um, what else?
อันนี้ค่ะน้องลิซ่ากำลังหาน้ำมันนะคะ เป็นการหาน้ำมัน oil ที่น่าเอ็นดูมากค่ะ หา oil แต่ได้ไข่นะคะนั่นน่ะ
Oil. Oil. This one? Ah. A. Uh,
Right here.
อันนี้ค่ะแฟนคลับก็คือมีการชมน้องลิซ่านะว่าตอนขับรถเท่จังค่ะ แล้วน้องลิซ่าก็ทำท่านี้ค่ะทุกคนหน้าหมั่นไส้จริงๆเลย แต่ก็เท่จริงๆ ยอมจริงๆ ตอนขับรถนะคะ มีการขอบคุณพี่อลิส thank you คุณเทกี้
She's on it. Thank you.
ยังในไลฟ์น้องลิซ่า
<laughs> Thank you, Kateki. Uh,
อันนี้ค่ะมีแฟนคลับเขาได้อธิบายเอาไว้นะคะ เขาบอกว่าเผื่อว่ามีคนงงที่น้องลิซ่าบอกในไลฟ์เคเทกิมาจากคุณเทกี้เป็นบริการคุณหนูออนนะคะ จริงๆพี่แกชื่อคุณเต้ แต่คุณหนูออนนี่ค่ะเรียกว่าเทกี้ให้ดูอินเตอร์ฝรั่งฟังไม่ชัดก็เลยเอามาพูดบ้างนะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของไวรัล thank you คุณเทกี้นั่นเองนะคะ ที่น้องลิซ่าพูดขอบคุณพี่อลิสล่าสุดใน Bubble นั่นเองค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่มาบอกกล่าวค่ะ
How are you, Kateki? Good? Thank you, Kateki. This one.
อันนี้ค่ะน้องลิซ่าเต้นแล้วหนึ่งนะคะ ระหว่างที่รอ คือพี่เขาออกไปงานแฟนมีตน้องลิซ่ามาด้วยนะคะ
Rockstar, make your favorite singer wanna rap.
ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็น react น้องลิซ่าเมื่อเห็นแฟนคลับบอกรอบหน้าทำพิซซ่านะ <laughs> คือมีหลายเมนูมากๆเลยนะคะ ที่แฟนคลับแนะนำเข้าไปแล้วก็จะมีส้มตำด้วยล่ะ ต้องมาติดตามว่ารอบหน้าน้องลิซ่าจะทำอะไรให้เราได้ชมนะคะ นี่นะคะ จังหวะที่น้องลิซ่าพูดว่า thank you คุณเจกี้ คุณเจกี้ของลิซ่าคือพี่อลิสเหรอคะเนี่ยหมวกถักบินนี่นะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ในไลฟ์เนี่ยค่ะมีการโชว์ลาบูบูนะมาจุ่มกันสดๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นกล่องที่ยังไม่ได้จุ่มนั่นเองนะคะน้องลิซ่าก็จุ่มให้ได้เห็นหลายตัวเลยทีเดียว อันนี้ค่ะก็คือโชว์ให้กล้องดูนะคะ ถามว่าโอเคยัง แต่ก็หันไปมองพี่อลิสนะคะ เรียกได้ว่าสับสนมากๆ พอช่องแชทบอกโอเคน้องลิซ่าก็ปล่อยมืออย่างไวนะคะ
It's okay? Okay, stop here.
นอกจากนี้นะคะน้องลิซ่าก็ยังพาเดินไปดูรางวัลด้วยนะคะ มิโล หนึ่งพัน ล้านของ Spotify นะคะ จานพันล้านที่น้องลิซ่าไปทำคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็มีงาน วี เอ็ม เอ และก็มีรางวัลจาก Billboard Music Awards นะคะ เออ อัน ขวานะคะแม่ๆซึ่งอันนี้จะเป็นทัวร์วงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ คือได้ทุกคนนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปและก็ศิลปินเดี่ยว คือ เอ็ม ที วี น้องลิซ่าได้ สอง ใช่ไหมคะ แต่ว่าอยู่กับน้องเนี่ยน้องให้เห็น หนึ่ง อันเนาะน่าจะไว้ที่บ้านหรือเปล่าที่บ้านไทยนะคะ เอ็ม ที วี ได้ สอง เพราะว่าได้ Best K-pop สอง ปีติดนะคะ แล้วก็จะมีของ เอ็ม ที วี อีกแต่ว่าเป็น Euro Music Award นั่นเองนะเพื่อนๆ ซึ่งอันนั้นคาดว่าน่าจะส่งให้กับน้องลิซ่านั่นเองนะ ส่วนอันนั้นจะเป็นไม่ใช่มนุษย์อวกาศแต่ว่าจะเป็นรูปดวงจันทร์นั่นเองนะคะ นี่นะคะมีการโชว์ Pop Mart ต่างๆของน้องลิซ่าค่ะ แล้วก็พวกปกแมกกาซีนต่างๆนะคะ รางวัล อืมเรียกได้ว่ามีหลายคอลเลกชันมากๆนะคะ เอออเมริกาก็แบบเป็นบ้านเก็บรางวัล บ้านเก็บของนะคะเพื่อนๆ
Game of Thrones. I didn't got secret, but uh, this guy was secret? 얘가 secret이었나?
I think so.
Yeah. I have a uh, Crybaby Monsters, and I got secret. And then it's <laughs> random stuff here. <laughs> So random. Oh, and I have uh, more random stuff here. <laughs> So random. Look at this guy. So random. And I also have
Maybe enjoy.
this guy.
Hmm.
Ah. Yeah. Oh, yeah. And this is my fireplace. It's pretty cold here. Here. Yeah. Molly plus kitty cat. I don't know where to put, so I just put it here.
Di H P tulis buat di H P Lis.
Yeah. And
Ampun deh.
I'm gonna show you guys my, uh, my magazines here.
Wow.
So this, uh, yeah, Vogue Korea, Vogue Japan, yeah, and L here.
Hmm. Oh.
Yep. So, yeah, that's it. Yeah. Oh, I also do have this. Wait. Okay. Ta-da!
Hmm.
That guy's crazy. So this is <laughs> my shelf. Um, I'll put him right here. Yeah. Look at this guy. I, I haven't opened this yet. Yeah, this is a Game of Thrones. I didn't got secret, but uh, this guy was secret? 얘가 secret이었나?
I think so.
Yeah. I have a Crybaby Monsters, and I got secret. And then it's <laughs> random stuff here. <laughs> So random. Oh, and I have uh, more random stuff here. <laughs> So random. Look at this guy. So random. And I also have this guy. Ah. Yeah. Oh, yeah. And this is my fireplace. It's pretty cold here. Here. Yeah. Molly plus kitty cat. I don't know where to put, so I just put it here. Yep. And I'm gonna show you guys my, uh, my magazines here. So this, uh, yeah, Vogue Korea, Vogue Japan, yeah, and Elle.
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้เห็นบั้มวงรุ่นน้องอย่างน้องๆฟิมมี่ด้วยนะคะเนี่ยต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ยังพูดถึงเรื่องเอ่อ วี ซี อาร์ Alter Ego เลยนะคะเบื้องหลังการถ่ายทีเซอร์ Alter Ego น้องบอกว่าหนาวมากและก็หนาวมากเมื่อเริ่มถ่ายทำตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงหลังเที่ยงคืนและมันก็ยากมากน้องลิซ่าก็ยังตั้งชื่อเวอร์อัลบั้มของน้องนะคะน้องก็ไล่ให้ได้ฟัง Kiki Speedy Wixie Sunny Roxy อันนี้ค่ะเป็นรูปภาพชูสองนิ้วระหว่างที่อบบราวนี่อยู่นะคะแล้วก็ช็อตฮานะคะก็มีมาให้ได้ชมกันนั่นก็คือน้องลิซ่าบอกพี่อลิสว่าอันนี้อลิสอยากลองชิมบราวนี่ก่อนไหมคะพี่อลิสก็อันนี้อลิสก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณชิมเลยแล้วก็หัวเราะกันนะคะฮามากๆซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะที่เรียกว่าเต้าลิสก็คือสร้างความสุขให้กับประชาชนเฟอร์น้องน่ารักมากๆกระดุกกระดิกนะคะตลกธรรมชาติดังนั้นก็หวังว่าจะ happy และก็มีโมเมนต์ที่มีความสุขกับน้องลิซ่าค่ะใครที่ยังไม่ได้สมัครบับเบิลนะคะก็ไปสมัครกันได้เลยนะคะแม่ๆนะน้องลิซ่าน่าจะมาเรื่อยๆนะเพราะว่าอย่างไลล่าสุดนี่ก็แบบมีแผนแล้วว่าจะมาทำอะไรนะคะในรอบถัดไปคือมีแฟนคลับนี่เสนอเมนูให้น้องเยอะเลยค่ะก็รอติดตามเต้าลิสกันนะจ๊ะ